อ่ะ สวัสดีสมาชิกชาว ANI-BOX ทุกท่านนะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของเรานะครับ ในส่วนของการดำเนินงาน ANI-BOX ในประเทศไทยนะครับ ซึ่งที่สุด อ่ะ พี่ได้ตัดสินใจเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ อ่ะ พูดเป็นอย่างทางการในคลิปนี้เลยนะครับ ก็ อ่ะ ถ้า ANI-BOX ยังอยู่ก็โครงการ สองศูนย์หนึ่งสี่ อะไรต่อๆไปก็ทำต่อๆไปนะครับ แต่ตอนนี้เราไม่ได้ยกเลิกโครงการนะครับ คือเราย้ายจาก ANI-BOX ไปอยู่อีกเว็บหนึ่ง ซึ่ง อ่ารายละเอียดโครงการอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของทีวีสดนะครับ ก็ อาจจะมีการลดคอสอะไรกันบางส่วนนะครับ อาจจะ ปรับเปลี่ยนนะครับ รูปแบบการ จัดรายการหรือว่าการทำอีกพอสมควรนะฮะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ก็เลยอยากให้ดูอะไรนิดหน่อยนะครับ หลังจาก นะ วุ่นวายทั้งเรื่องการเมืองเรื่องอะไรในหลายๆคลิปนะครับ ยังไงก็เรื่องที่เกิดขึ้นในเว็บเรานะครับ ก็ค่อนข้าง เยอะแยะมากมายนะครับ จนทำให้ถึงกับพี่ ไม่รู้สิ รู้สึกว่า ทำไปก็ปกติเราทำไปเราเราเราไม่ได้ทำเพื่อเพื่อหวังเงินไง แล้วมันมันมันไม่ได้เงินอยู่แล้วตรงนี้ ถูกไหมครับ ก็แค่พอแค่ แค่ช่วยรายจ่ายเท่านั้นเอง และทีนี้แบบมันมีความรู้สึกว่าไม่รู้จะทำไปต่อไปเพื่ออะไรนะฮะ ทำไปก็มีโดนนะฮะ เห็นมีคนก็บอกว่ามีคนรักมีคนเกลียดนะครับ แต่ว่าไอ้ตรงนี้ พี่คิดว่า มันเป็นจุดที่ให้ถูกโจมตีให้ถูกสอบถามบ่อยๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยว อ่าคลิปนี้เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าท้ายคลิปเราจะเอาเอกสารขึ้นให้ดูทันหรือเปล่า แต่ถ้าเอาเอกสารขึ้นให้ดูนะครับ ก็จะเป็นหมดอายุปี สองศูนย์หนึ่งสาม นะครับสำหรับสัญญาณสดจากญี่ปุ่น แล้วพี่จะไม่ทำต่อแล้วในส่วนของ ANI-BOX นะครับ ก็ หลายๆคนที่อ้างนะครับบ่นสอบถามทั้งเรื่องภาษีเรื่องสัญญาเรื่องอะไร ทีนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ANI-BOX ในไทยก็ ปัญหาเยอะเราก็ ยกเลิกดำเนินการไปเลย แล้วก็ไปดำเนินการใหม่นะครับ ในชื่อของ Freedom Zone นะครับ ซึ่งเว็บนี้จะเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่ง เราก็บอกไว้เลยนะครับว่าโปรเจกต์นี้ ไม่ใช่สีขาว และก็ไม่ใช่สีดำนะครับ เอาเป็นว่าเรื่องไหนนะครับสำสำหรับส่วน fansub การ์ตูนย้อนหลังที่จะลง ทั้งหมดนะครับ เหมือนหลายๆเว็บที่เขาทำกันนะครับ อืม นะครับ ก็ตามนั้นแหละ ก็พี่ก็จะลงด้วย และหลังจาก อ่า ถ้ามีประกาศ แอล ซี ปุ๊บ พี่ก็ถึงเอาออก อันนี้คือโปรเจกต์สีเทานะฮะ ที่ ที่จะทำเพิ่มขึ้นมา แต่การ์ตูนสด จะย้ายไปดำเนินการ ในฝั่งของสิงคโปร์ ซึ่ง ก็ แน่นอนนะครับพี่ก็เป็นส่วนหนึ่งใน ในการดูแลตรงนั้นแต่การจดทะเบียนการดำเนินการเราจะเน้น ชาวต่างประเทศซึ่งชาวไทยก็อาจจะเข้าดูได้ใน Freedom โดยพี่กำหนดไว้ว่าสัญญาณ ANI-BOX ดึงเข้า Freedom สักหนึ่งช่องนะครับเป็นช่อง ANI-BOX วันอะไรก็ว่าไปนะครับดึงไว้แล้วก็ให้ดูนะครับเป็นเป็นช่องที่บอกได้เลยว่าเป็นสัญญาณนะครับที่เราจะ เชื่อมต่อกับทางสิงคโปร์นะครับแล้วให้ทางนู้นดำเนินการในส่วนของสัญญาจดทะเบียนต่างๆนะครับเป็นส่วนของเอเชียไปนะฮะ ก็อ่ะ ถ้าเรา ไม่เกิดเหตุการณ์นี้ ก็ ANI-BOX เราก็จะมีอะไรขึ้นบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันดีกว่านะฮะ เพราะว่าทุกอย่างเราก็เตรียมไว้แล้วนะครับแต่ก็ อ่ะก็เป็นถือว่าที่น่าเสียดายส่วนหนึ่งแต่ว่าอ่าเสียตรงนี้ก็มีมีใหม่นะครับมี มีอย่างอื่นเข้ามาเราก็ไม่ได้ยกเลิกเราแค่ปรับปรุงนะครับแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ดำเนินการแบบประกาศเต็มรูปแบบไปเลยนะครับอย่างอย่างแต่ก่อน นะฮะอาจอาจจะไม่แบบประกาศว่าเอ่อโดย ถูกต้องอย่างเดียวแล้วล่ะ คือคำว่าประกาศอย่างโดยอย่างเดียวถูกต้องเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยคือพี่แม้แต่จะลงแฟนซับเนี่ยก็ยังโดนถามไงขอมาเรียบร้อยหรือยังพี่เรื่องนั้นเรื่องนี้คือจะโดนถามไล่เรื่องจะทำอะไรอย่างหนึ่งก็ก็มีคนที่เขาคอยถามอยู่ คอยถามคอยแย่มาเรื่อยๆเสร็จแล้วพอพี่ไปตอบก็อ๋ออ๋ออ๋อโอเคคนที่เขาเข้าใจเรามันก็โอเคไปนะครับแต่คนคนที่ไม่เข้าใจก็ก็คอยหาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นพี่พี่พี่ไม่อยาก ให้มันเหนื่อยเกินไปงานส่วนตัวก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับอ่ะไปดูดีกว่านะฮะ ในส่วน นี้นะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับก็ ถ้า ANI-BOX อยู่โปรเจกต์ปีหน้าก็ยังอยู่กับ Sling Box นะฮะ
ただ明日はこの日本海側も含めて晴れ間が出る見込みです。貴重な日差しのところもあるでしょ
อ่ะ เสียงและภาพ
う。では天気の移り変わりです。
เดี๋ยวต้องเคลียร์กันนิดนึงนะฮะ
明け方はまだ日本海側雲が多く、北陸から北海道にかけて雪の降るところがあるでしょう。
bitrate มันตกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็
昼前に
อย่างที่ทำนะครับช่องหนึ่งนี่จะเป็นช่อง เอ็น เอช เค จี นะครับ ช่องสองนี่เป็น เอช เค อี ที วี นะครับ เป็นช่อง Education นะฮะแล้วก็ ช่องที่ สามนะครับ ก็จะเป็นอ่า ก็จะเป็นเทเลธรรมะนะครับหลายๆคนคงรู้จักนะครับช่องนี้นะฮะ เดี๋ยว พี่เอาจออยู่มุมล่างดีกว่า ช่องนี้มีชื่อว่าช่องเทเลธามะนะครับ ช่องต่อไปนะครับ ก็คือช่อง ที วี เค นะครับ หลายๆคนก็อาจจะรอช่องนี้อยู่ว่า ANI-BOX เมื่อไหร่จะมีนะครับ ก็ ก็กะไว้จริงๆกะไว้เซอร์ไพรส์ปี สองศูนย์หนึ่งสี่ นี่แหละ แต่ก็มัน มัน มันก็ไม่ทันแล้วล่ะ เดี๋ยวคงไม่ต่อสัญญานะครับ
ユーカリ。
ส่วนอันนี้ช่องอะไรก็อ่านกันเอานะฮะ
子供たちの未来、
ทางฝั่งโตเกียวนี่แหละ
夢。
ไปถึงอันต่อไปนะครับ
なぜ
อันนี้
この場所なのか。
เอ็น ที วี นะครับ ปกติก็มีอยู่แล้วนะครับแต่อันนี้เป็นส่วนของ
甲斐駒ヶ岳白州
สลิงอีกสถานีหนึ่งนะฮะ
花崗岩。
อ่ะ ไปต่อไปนะฮะ
そこで唯一頼れるのが
อ่า ต่อไปก็เป็นช่องทีวีอาซาฮีนะฮะ
代理人と呼ばれる人たち。メジャーでは当たり前のような存在だが。
แล้วก็ ต่อไปกันเลยนะครับ เวลาคลิกภาพจะค้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นสลิงบล็อกครับ ต่อไปก็ ที บี เอส นะครับ อ่า ต่อไปเลย ที วี โตเกียวนะครับ เป็นเลขเจ็ดนะครับ อ่า ช่อง แปด ก็คือช่องฟูจิทีวีนะครับ แล้วก็แน่นอนนะฮะ ช่องที่ เก้า ครับ โตเกียว เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะ ก็สัญญาณอันนี้ อีกก่อน เอส เอ โอ มาภาพนี่จะเป็น เอช ดี หมดเลย ตอนนี้สลิงบล็อกเพิ่ง เพิ่ง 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 เพิ่งเชื่อมต่อเพิ่งอะไรไปนะฮะ อ่า เก้าสิบสอง ก็คือ เอ็ม เอ็กซ์ สอง นะครับ เดี๋ยวก็ดูไปเท่านี้นะครับ ช่องอื่นๆไม่มีอะไรมากครับ เป็นช่องขายของช่องอะไรพวกนี้มากกว่า นี่ เจ ซี ที วี นะครับ ไม่มีอะไรมากแล้วล่ะ
せていただきます。
ช่องขายของ อ่ะ เต็มจอดีกว่า
我が家はジェーシーエヌスマートテレビに入りました。
โอเคนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามเรามาโดยตลอดนะฮะ แล้วเดี๋ยวยังไงรอติดตามได้อีกทีทาง Freedom Zone หรือว่าการประกาศทางเพจ ANI-BOX นะครับ ซึ่งยังใช้อยู่นะครับ ใน ในส่วนของเพจ ANI-BOX สำหรับวันนี้สวัสดีครับ